สวัสดีครับ สวัสดีแฟน คนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้า ช่วง After the Match นะ1 กันยายน 2000 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะ สกอร์ออกมา ตกใจกันไหมนะ ไม่รู้นะครับ เพราะว่าก็ดูกันเต็มๆแหละ เวลาดี วันอาทิตย์นะครับ แต่ ก็ช่วงเวลานั้นกรุงเทพฝนก็ตกใช่ไหมนั่นแหละ <laughs> เหมือนตกมาเฮ้ยแบบ เหมือนเชลซีมันจะมีน้ำตาเพราะว่าวันนี้อะไรแบบนี้ว่าอ่ะ คือได้หนึ่งแต้มมามันก็เสียหายไหมมันก็เสียหายเล็กๆน้อยๆอ่ะ น่าจะชนะแล้วก็ขึ้นไปเบียดเบียด ตารางด้านบนบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่า พอจบเสมอปุ๊บ อันดับหนึ่งแดนใต้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีแฟนเชลซีเข้าไปแคปกันมานะ อันดับหนึ่งแดนใต้นี่ตลอดแล้วนะแบบคล้ายๆที่ของพวกเรา ใช่ไหมนั่นแหละ เขาแซวกันเล่นนะ ก็เชลซีนะเปิดบ้านเสมอพาเลซไป1-1โดยที่ครึ่งหลังเล่นไม่ค่อยดีเลย นะครับ ครึ่งแรกดูดีเลยนะ เหมือนวันนี้มาเลสกาเขาเซตแผนใหม่ นะครับเซตแผนมาใหม่เลย การยืนก็คือไกเซโดจะลงไปอยู่ เหมือนเซนเตอร์ตัว หนึ่งเลยกับรีไวโควิล แล้วก็โฟฟาน่าดันขึ้นไปกับมาร์คคูคูเรยา ตรงกลางเนี่ยก็เชื่อมกันทั้งมีทั้งกุสโตทั้ง เอนโซทั้งโคพาลเมอร์นะครับ แล้วแต่ บางทีก็ overload ขึ้นไป ด้านขวา แบบทั้งกุสโตมาด้วยเก้โฟฟาน่าอะไรเงี้ยครับ คือแผนใหม่มันไม่ได้แบบรูปแบบที่ เล่น โดยปกติในช่วงนัดก่อนหน้านี้นะเล่นแบบใหม่เลย แต่สิ่งที่เห็นคือแบบ พอปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือ ตอนแรกดูดีนะครึ่งแรกอะดู flow ดูแบบจ่ายบอลโอเคกันแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย ครึ่งหลังเนี่ยมันไป drop เอาเอง จุดเปลี่ยนก็คือการที่ 1-0 ก่อนนะพูดลูก 1-0 ก็ลูก 1-0 ของเชลซีคือต้องชมโควิลแล้วก็คือโควิลตัดบอลได้ส่งมาด้วยเก้กระชากหนี ต้องชมเขานะกระชากหนีไปปุ๊บให้โคพาเมอร์ นึกว่าจะไม่ถึงบอลด้วยนะ กลายเป็นสุดเหยียดพอดีคือสุดของเขาพอดีแล้วยังส่งต่อให้แจ็คสันได้ แปลเข้าไปง่ายๆ 1-0 สำหรับชายที่ได้รับการขยายสัญญาจนถึงปี 2033 แต่สุดท้ายครึ่งหลังเขาก็ทำให้ คะแนนที่ควรเป็น3คะแนนของเชลซี หล่นหายไปต่อหน้าต่อตา นะครับ จากจังหวะต่างๆที่เกิดขึ้นในเกม ทุกคนก็เห็นแหละไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับ แต่ลูกยิงที่เสียของเอเซ่มันเป็นคือเราโชคไม่ดี บอลมันไปโดนโฟฟาน่าแล้วเด้งออกมามันเข้าทางเอเซ่ที่มันรออยู่ตรงกลาง เชลซีมีปัญหาตรงนั้นเองครับไอตัวแบบตรงกลางหรือเวลาประกบตรงประกบตัวอะไรแบบนี้ ตรงกลางครับ แล้วก็ยิงเหน่งๆแบบได้มีเวลาได้แต่งบอลได้ วางเท้าดีๆยิงเสียบมุมเข้าไป ตีเสมอ 1-1 เพราะการเปลี่ยนตัวแค่คลิกเดียวของ โอลิเวอร์ กาสเนอร์ก็คือการส่งเชคโดคูเล่ลงมา แทนวิลฮิลที่ เขามองว่าเสี่ยงโดนใบเหลืองที่2นะครับมีจังหวะหนึ่งที่ เขาไปรวบโคพาเมอร์ นะ ล้มลงไปแต่กรรมการไม่ได้แจกใบเหลืองที่2นะครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเปลี่ยนเลย แต่กลายเป็นว่าการเปลี่ยนครั้งนี้ ทำให้เกมของคริสตัล พาเลซดีขึ้นผิดหูผิดตายังไงบอกไม่ถูกครับ หรืออาจจะเป็นผลที่เชลซี drop เองในครึ่งหลัง ไม่ทราบได้ครับ อยู่ดีๆก็หลุด อยู่ดีๆฟอร์มร่างเทพจากเกมวูฟหายกันหมด ที่เขาเรียกกันว่าร่างทองเลยที่เขาเรียกกันนะ หายเกลี้ยง มาดูเก้ จากครึ่งแรกโอเคกระชากหลุดนี้ครึ่งหลังไม่ผ่านเลยเลี้ยงไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับเงียบเลย แล้วไปเล่นหัวร้อนอีก โดยที่นักเตะเชลซีของเราในชุดนี้ไม่มีซีเนียร์เลย สักกับคนเดียวที่เป็นแบบลูกพี่ใหญ่อย่างเตียโก้ซิวาย คนที่เป็นมาดผู้นำเป็น เสาหลักให้กับทีมเลย ไม่มี เพราะถ้าใครเถียงว่าเอ้ยทีม คุณดูโคพาลเมอร์ในช่วงนาที 91 ดิที่โดนใบเหลืองอ่ะ ครองบอลอยู่ริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วทำหลุดออกไปเองเตะบอลตัดป้ายโฆษณาซะเลยเห็นไหมครับ นี่ไง เห็นไหม นี่คือสิ่งที่ขาดหายไปของเชลซี คือผมพูดเลยนะครับ เกมลีกตั้งแต่นี้ไปถ้ายังไม่มีอย่างที่ผมบอกแกนหลัก 4-5 คนนี้ คุณอย่าไปหวังในลีกครับ ผมพูดได้เต็มปาก 100% ว่าคุณอย่าไปหวังจะขึ้นไปเบียดลุ้นแชมป์ลีกกับเขา อย่าหวังครับ เล่นให้โฟอ่ะโอเคได้ครับ แต่การสู้ต่อสู้ในลีกคือมันต่อสู้กันระยะยาว ต่อสู้กันด้วยความสม่ำเสมอของฟอร์ม เกมไหนที่เพลี่ยงพล้ำแต่คุณเอาแต้มมาได้ คุณปรับเปลี่ยนให้บางทีบางเกมเสมออยู่แต่คุณปรับเปลี่ยนให้เป็น3แต้มได้โดยที่วันนั้นคุณอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำ มันจะมีจุดคลิกหนึ่งแค่นั้นเลยครับ จุดเล็กๆที่หลายทีมไม่ยอมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ยก็รอให้เด็กพวกนี้มันมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็ต้องรอต่อไปนะครับ ในเมื่อเจ้าของทีมเขาต้องการสร้างทีมแบบนี้ เดี๋ยวพอผ่านไประยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ตาสว่างของเขาเองครับ ด้วยการเรียนรู้ว่าฟุตบอลมันไม่ใช่อเมริกันเกมส์ ไม่ใช่อะไรที่แบบ คุณคิดอยากจะทำแบบนี้คุณมั่นใจแบบนี้คุณก็ทำแบบโดยไม่สนใจเลยว่า ผลที่ตามมามันเป็นยังไง ถ้าคุณอวดดีนักนะครับ ลองไม่ไปเล่น UCL สัก5ปีติดต่อกันเนี่ยลองดูครับ ถ้าเชลซีกลับไปอยู่ในจุดเดิม คำว่าการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะบางคนที่สมควรจะจ่ายให้เขาจะไม่มีเกิดปัญหาแน่นอน คุณยอมจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆนักเตะแค่ 4-5 คนก็พอก็ได้ครับหลังจากนั้นคุณจะรักษาเพดานค่าเหนื่อยคุณจะทำ อะไรก็แล้วแต่ เลยครับแค่คุณมีนักเตะที่เป็นแกนหลักของทีมก่อน เพราะแกนหลักเหล่านี้มันสามารถใช้ได้กับทุกโค้ชอยู่แล้วตามที่คุณอยากจะปรารถนาให้เป็นอย่างนั้นสำหรับนักเตะแต่ละคนที่คุณเซ็นมา นักเตะชุดเนี้ย เขามองว่าอย่างน้อยอ่ะมาเลสกาไปคนอื่นมาต่อมันยังต่อได้เงี้ย แต่ผู้จัดการทีมอ่ะ สิ่งแรกของเขาก็คือมีทีมของเขาในใจ ดังนั้นเนี่ย คุณคอยดูแล้วกันครับ จะเป็นอย่างที่ผมพูดไหมผมพูดต้นฤดูกาลนี้เลยก็ได้ครับ เชลซีถ้าจะไป top four นี่คือจับเป็น คือขึ้นคออย่างหนัก หนักกว่าปีที่แล้วเลยครับผมพูดตรงๆ ดังนั้นเนี่ยคอยดูไปครับ ถ้ามีเชลซีถ้ามีจุดเปลี่ยนบ้างก็อาจจะดีถึงดีพอถึงติด top four ได้ แต่ถ้าจะลุ้นความสำเร็จเลยนะ บอลพรีเมียร์ลีกไม่มีทางครับ impossible เลยครับ ไม่ต้องไปลุ้นครับ เป็นไปไม่ได้ เล่นพรีเมียร์ลีกมาเสียประตูทุกเกมเลยเห็นไหมครับ กี่ลูกแล้วอ่ะซิตี้2วูฟ2คริสตัลพาเลซ1 5ประตูเข้าไปแล้วครับ3เกม ยังครับ มาเลสกาเขาอยากเล่นได้ครับแต่จุดบอดที่ผมเห็นเลยก็คือ shape การยืนเกมรับกับ ตรงกลางสนามที่ เมื่อเวลาครองบอลแล้วเชลซีเสียปุ๊บ ตรงกลางมักจะโบจริงๆ พอไกเซโดหลุดจากตำแหน่งตรงกลางไปปุ๊บเพื่อเข้าไปสกัด สิ่งที่เพื่อนทำผิดพลาดเมื่อริมเส้นตรงกลางแทบไม่มีใครเหลือเลยมันจะเจอสถานการณ์คือคู่แข่งเลี้ยงขึ้นไปหาปุ๊บเจอกองหลังเชลซีทันทีเลย กองหลังเชลซีไม่มีใครเข้ามันก็จะถอยถอยถอยจนกว่าจะถึงกรอบเขตโทษตัวเองแล้วทำให้คู่แข่งมีพื้นที่นอกกรอบยิงได้แต่งได้ เน้นได้วางเท้าได้ มีเวลาคิด นี่คือสิ่งที่เชลซีเผชิญผมมาสั้นๆแบบนี้เลยครับผมไม่ได้มายาวแน่แล้วมาที่หลังอย่างนี้ เพราะทุกคนน่าจะได้เห็น ทุกคนน่าจะฉลาดพออยู่แล้วครับแฟนบอลเชลซีดูบอลมาเยอะ ผมเชื่อว่าฉลาดพอครับ ดูอะไรก็ออกว่าปัญหาคืออะไรกันแน่แต่รายละเอียดที่ผมทิ้งลงไปไว้บอกทุกคนก็คือตรงนี้แหละครับ เบอร์9ก็เบอร์9อีกเรื่องหนึ่งไปแต่ไอ้เรื่องแท็กติก ในสนามเนี่ย เชฟการยืนเกมรับนั่นแหละครับ คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้ทำไมถึงเสียประตูบ่อย การเข้าบอลอะไรต่างๆเชลซีไม่ค่อยบีบนักเตะคู่แข่งเท่าไหร่แบบเวลานักเตะคู่แข่งได้บอลอะไรเงี้ย มันมักจะแบบว่าถอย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 หลังไปเรื่อยไม่ค่อยเข้าประกบใกล้ๆ ประกบติดอ่ะเข้าใจปะทำให้คู่แข่งเล่นลำบากเชลซีไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมยังงงอยู่เลยลูกจังหวะที่เอเซ่หลุดใครมั่งไม่รู้ผมจำไม่ได้2คนอ่ะ ปุ๊บปุ๊บหลุดไปเฉยเลย2คนน่าจะเป็นเอนโซกับใครอีกคนนึงไม่รู้ผมจำไม่ได้ หรือพาวเมอร์ไม่รู้ประมาณเนี้ยนั่นแหละ โยกหลอกนิดเดียวหลุด2เลย นั่นแหละครับผมไม่แน่ใจ2คนนั้นคือใครของเชลซีมีอยู่จังหวะหนึ่งในเกม หลุดเฉยเลยหลุดไปปุ๊บตรงกลางมีใครแล้วเหลือไกเซโดคนเดียวเงี้ยสมมติ แล้วคริสตัลพาเลซขึ้นมา 4-5 คนอย่างเงี้ย จ่ายตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะเลือก ครับ นะเห็นไหม บ่อตรงกลางอีกแล้ว เป็นสิ่งที่คนเขาไม่ค่อยพูดถึง นะครับ แต่ผมเนี่ยพูดไว้ตั้งแต่เกมกับวูฟแล้วเกมกับแมนซิตี้ ตรงกลางเลยครับโบ พอไปสถานการณ์มึบเจอกองหลังก่อนเนี่ย คุณเตรียมเสียประตูได้เลยครับถ้าเขาคู่แข่งเขาทำได้เฉียบขาด แต่ถ้ามีด่านหน้าคอยกันไม่ให้คู่แข่ง เข้าไปในแดนอันตรายของเรามันก็จะดีกว่าครับตัดเกมตรงนั้นแล้วเราสามารถสวนได้ต่อ วันนี้จังหวะ2โดยเฉพาะในครึ่งหลังทำไม่ได้เลย จังหวะเก็บบอลจังหวะ2เชลซีไม่ค่อยได้เกมเนี้ยครึ่งหลังกลายเป็น downgrade ไปเลย ตอนครึ่งแรกเนี่ยโอเคฟอร์มปกติทั่วไปแต่ครึ่งหลังนี่ down ลงมาเลยครับเล่นไม่ออกกันหมด Play หนึ่งที่ผมชอบที่อยากจะเห็นบ่อยๆก็คือ play ที่เจาเฟลิกเล่นกับเอ็นคุนคูที่เจาเฟลิกพักอกให้แล้วเอ็นคุนคูลากไปแล้วจ่ายให้แจ็คสันลูกนั้นอ่ะที่เจาเฟลิกจะขอยิงก็ได้อะไรเงี้ยคือวิ่งซ้อนกันไปแต่แจ็คสันเลิกยิงอ่ะยิงเองอ่ะแล้วชน ตะข่ายด้านข้างอ่ะ นั่นแหละ อยากเห็นอย่างนั้นเยอะๆครับ อีกจังหวะนึงก็คูคูเรย่าเล่นกับเนโต้อะไรเงี้ย บอลต่างๆถ้ามันเป๊ะถ้ามันลงตัวพอดีกะจังหวะ timing การจ่ายบอลถูกจังหวะแล้วเพื่อนรับบอลได้พอดีหรืออะไรเงี้ยจังหวะเป๊ะเลย ถ้าทุกอย่างมันแม่นยำมันเป๊ะนะแผนมาเรสกามันจะแพรวพราวเหมือนกัน เหมือนกำลัง เหมือนการเต้นรำเลยประมาณนั้นนะเป็นจังหวะที่แบบโป๊ะเชะโยะเชะ เป็นแบบไอ้นี่เลยนะครับระบบที่มาเรสกาเขาวางเอาไว้ แต่ทีนี้นักเตะเขา อาจจะยังเล่นได้ไม่แบบไม่เชี่ยวชาญอ่ะ ได้ตัวปีกที่แบบเลี้ยงกินตัวแต่ก็โดนสถานการณ์บางทีก็2-1บางทีก็3-1ก็คือข้างหน้าเจอ2ข้างหลังแม่งมาข้างหลังจากไหนมาอีกเงี้ย บางครั้งเชลซีก็เจอสถานการณ์2-3ก็คือยังไงไอคนที่ประกบตัวอีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงในทีมเชลซีเงี้ยสมมติเพื่อนร่วมทีมในสนาม โดนประกบอยู่แล้ว แล้วก็มี2คนในการปิดบังเส้นทางในการส่งบอลเข้ามาตรงกลางของเชลซี นี่แหละ ก็ประมาณนี้มันก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้ ดังนั้นหลังทีมชาติเราค่อยมาดูอีกทีว่าจะยังไงกันต่อนะครับถ้ายังแก้ตรงนี้ไม่ได้อย่างที่บอกก็ตามนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู 11 ผู้เล่นตัวจริงครับก็ซานเชสครับแบ็คขวากุสโตแบ็คซ้ายคูคูเรยาตรงกลางโควิลกับโฟฟาน่านะครับตรงกลางเอนโซไกเซโดแนวลุกนะครับเนโต้พาวเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็แจ็คสันนะครับสำรองเนี่ยก็เปลี่ยนแค่3คนนะเอาจาเฟลิกลงมาแทนเนโต้นะตามตำแหน่ง หลังที่เสียประตูตีเสมอไปแล้วก็เอากุสโตออกนะเพราะว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะเพราะว่าเห็นมาเลสกาเขาบอกว่าเจ็บกล้ามเนื้อนะแล้วก็มูดิกลงมาแทน แล้วก็มาดูเอเก้ออกนะครับส่งเอ็นคุนคูลงมาแทน พอเปลี่ยนหน้าตรงนั้นปุ๊บเอนโซลงไปเล่นแทนตรงตำแหน่งไกเซโดแล้วก็ไกเซโดโยกไปยืนอยู่เหมือนกับเป็นแบ็คขวาเลยนะครับผมแล้วก็มีบางจังหวะแบบบางทีก็โฟฟาน่าไปเล่นอะไรเงี้ยแบ็คขวาอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาเอ็นคุณครูจะอยู่ปีกขวาปีกซ้ายนมูดิกตรงกลางก็จะเป็นจาเฟลิกกับโคพาวเมอร์ไปโดยปริยายอะไรแบบนี้บางทีก็ไกเซโดหุบเข้ามาข้างในไป invert อย่างเงี้ยโคพาวเมอร์ลงมารับบอลมันแล้วแต่ shape การยืนตอนนั้นนะครับแต่ที่รู้ๆในเอนโซไปยืนตรงตำแหน่งที่ไกเซโดเล่นมาตลอดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วอะประมาณนั้นนะครับผมจังหวะอะไรต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะรายชื่อสถิตินะครับก็ครองบอลไป 62.8% นะครับยิง 13 ครั้งเข้ากรอบ 7 นะครับผมสัมผัสบอลไป 781 ครั้งผ่านบอลไป 590 ครั้งนะครับ tackle 17 ครั้งเคลียร์บอลไป tackle 13 ครั้งนะครับเคลียร์บอลไป 17เตะมุมไป 4 นะครับใบเหลือง 4 ใบก็เนโต้โดนก่อนเลยครับในครึ่งแรกจังหวะก็ครั้งเดียวอ่ะโดนใบเหลืองเวสลีย์โฟฟาน่าก็ฟาวแจ็คสันฟาวแล้วก็โคพาวเมอร์นะครับโดนใบเหลืองไปหงุดหงิดนั่นแหละแล้วก็เสียฟาวไป 9 ครั้งสำหรับ4ก็ประมาณนี้นะสำหรับภาพรวมทั้งหมดนะของเกมเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนแฟนเชลซีเนี่ยดูกันหมดแน่นอนทุกอย่างก็เห็นครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันผิดพลาดอะไรยังไงทำไมเราไม่ได้3แต้มมันน่าจะอยู่ในเกมนี้ทั้งหมดอยู่แล้วนะมันก็ผสมปนเปไปแท็กติกโค้ชโอกาสที่เราสร้างได้แต่ทำไม่ได้เนี่ยประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเกมหน้านะบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะเดี๋ยวพักกันก็หลังเบรกทีมชาติก็เจอนู้นเลยนะประมาณ 14-15 ประมาณนู้นเลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในช่วง After the Match ยังไงก่อนจากไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้แต่วันนี้ในช่วง After the Match เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ